กองกำลังโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ สู้รบกับทหารเมียนมาภายใต้รหัส Operation หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ทางตอนเหนือของรัฐฉานเมื่อวานนี้ค่ะ ก่อนที่จะยึดค่ายทหารเมียนมาไว้ได้ โดยเมื่อสองวันก่อนกองกำลังโกก้างได้โจมตีค่ายทหารเมียนมา สิบเอ็ด แห่งในเมืองเกอกัน ม่อนเกอ ลาเซียว หมูปาน น้ำลัด และจับกุมทหารเมียนมาได้ถึง สิบ นาย และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นสภาพของหอประชุมและบ้านพักในเมืองแสนหวีทางตอนเหนือของรัฐฉานค่ะได้รับความเสียหายจากการสู้รบเมื่อวานนี้เป็นการสู้รบระหว่างทหารกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองกองทัพเมียนมากับทหารกลุ่มพันธมิตรสามภราดรภาพทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพมาอาศัยวัดเป็นการชั่วคราว ส่วนวันนี้กองกำลังพันธมิตรสามภราดรภาพยังคงปิดเส้นทางหมายเลขสามช่วงระหว่างเมืองล่าเซียวเมืองหมู่เจและเส้นทางหมายเลข สามสิบสี่ เมืองแสนหวี ชินชเวฮอ พร้อมออกปฏิบัติการทางทหารใน แปด อำเภอ ภายใต้รหัส Operation หนึ่งศูนย์สองเจ็ด กับกองทัพเมียนมาเป็นวันที่ห้า ผู้อำนวยการศูนย์สันติภาพและการเจรจาปีดองซูเมียนมาหรือ พี ไอ ระบุนะคะว่าการสู้รบจะขยายความรุนแรงขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับฝ่ายต่อต้านแต่ถ้าหากยืดเยื้อก็อาจทำให้กองทัพเมียนมากลับมาคุมพื้นที่ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะได้รับความร่วมมือจากฝ่ายจีนหรือไม่
เอาระยะยาวเนี่ยมันก็จะคงจะมีปัญหาระยะยาวนะ แต่ว่า ทั้งฝ่าย ทั้งฝ่ายกองทัพ พม่า เขา ถ้าระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะ เอาจะอาจจะเอาสามารถ สามารถ ควบคุมสถานการณ์ได้โดย ได้รับความ ร่วมมือจากทางฝ่ายจีนเพราะว่า จีนนี่มันสำคัญมาก ถ้าหากว่าจีนนี่ ไม่เห็นด้วย ก็ การที่จะรบต่อไปเนี่ยมันคงจะลำบาก
ขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าพลโทยาพแยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเมียนมาให้การต้อนรับนายหวังเสี่ยวหงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความปลอดภัยสาธารณะของจีนที่กรุงเนปาดอร์เพื่อหารือสันติภาพและความสงบสุขตามแนวพรมแดนสองประเทศค่ะหลังจากทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านต่อสู้กันในหลายพื้นที่ของรัฐฉานโดยพรมแดนบางส่วนติดกับจีน กระทรวงการต่างประเทศจีนออกแถลงการว่ากำลังติดตามสถานการณ์ตามแนวพรมแดนทางเหนือของรัฐฉานซึ่งมีพรมแดนติดกับภาคใต้ของจีนพร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายควบคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุด ขณะที่กองทัพเมียนมาออกแถลงการสถานการณ์การสู้รบรุนแรงที่เมืองชินฉวยฮอ เล้าก่าย และกุนหลงของรัฐฉาน สำหรับเมืองเล้าก่ายซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐฉาน มีคนไทย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนถูกหลอกไปทำงานที่นั่นค่ะ ตอนนี้ยังติดอยู่ในสถานการณ์การสู้รบ และล่าสุดเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหาร มีบางคนได้รับบาดเจ็บจากการถูกซ้อมทรมานจากนายจ้างชาวจีนด้วยค่ะ